แน่นอนค่ะมานั่งแบบนี้ก็ต้องรับคำท้านะคะศรีสุดาวินิจสุวรรณนะคะจากโมเดิร์นไนน์อสมทค่ะก็ขอรับคำท้าคุณพรทิพย์นะคะไอซ์บัคเก็ตถังนี้นะคะราดลงมาแน่นอนนะคะเดี๋ยวขอเรียกผู้ช่วยหน้าตาดีด้วยนะคะน้องเอ็มนะคะเชิญนะครับก็ ลองดูนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะคะเห็นแต่เขาทำในคลิปนะคะ
พร้อมนะครับ
ค่ะ ก็หลังจากรับคำท้าแล้วแน่นอนบริจาคด้วยนะคะอยากจะบริจาคให้กับ teajai.com นะคะไปถึงกลุ่มสร้างอาชีพให้กับแม่บ้านที่สูญเสียสามีจากเหตุการณ์ความไม่สงบทางภาคใต้นะคะแล้วก็ขอมอบบุญนี้นะคะไปให้เพื่อนออนไลน์แล้วก็เพื่อนในวงการสื่อสารมวลชนอีก3คนด้วยกัน คนแรกนะคะขอเรียงลำดับจากความอาวุโสพี่ที่รัก1คนนะคะพี่ปุ้ยพี่มนต์วันนะคะอดีตผู้ดำเนินรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงทางช่อง3นะคะพี่ปุ้ยรับด้วยนะคะคนที่2นะคะน้องบีอำไพรัตน์ค่ะผู้ประกาศข่าวพยากรณ์อากาศจากโมเดิร์นไนน์ฝากน้องบีด้วยนะคะแล้วก็คนสุดท้ายค่ะคุณต่ายกนกพรค่ะผู้ที่ดูแลสื่อออนไลน์ของไทย PBS นะคะก็ลาไปก่อนนะคะคลิปนี้ก็หนาวนะคะแต่ว่าอยู่ไปเรื่อยๆก็เริ่มอุ่นดีเหมือนกันนะคะ